เด็กที่เป็นเด็กม หนึ่ง ที่เพิ่งเรียนเลขยกกำลังใหม่ๆเนี่ยพี่ป๊อปจะบอกว่าหนูเองเนี่ยจะมีความสับสนเรื่องของเครื่องหมายแล้วก็เรื่องของเจ้าติดลบ อย่างเช่นตัวเนี้ยพี่ป๊อปขอย้ำเลยนะครับเด็กๆว่า ติดลบสองทั้งหมดยกกำลังสิบมันหมายความว่า เอาติดลบสองมาคูณกันทั้งหมด สิบตัวครับ เอาติดลบสองมาคูณกันสิบตัวแล้วน้องคิดตามพี่ป๊อปนะเวลาเราเอาลบมาคูณลบลบคูณลบมันจะได้บวกลบคูณลบได้บวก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 มันจะครบคู่พอดีเพราะว่าอะไรเพราะว่าเลขสิบมันเป็นเลขคู่มันก็จะครบคู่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 พอดี ทำให้เมื่อลบสองคูณกันสิบตัวสุดท้ายคำตอบจะออกมาเป็นบวก เวลาหนูตอบหนูจึงสามารถเขียนได้ว่าสองยกกำลังสิบ สองยกกำลังสิบโปรดฟังอีกครั้ง คำว่าติดลบสองยกกำลังสิบแปลว่าอะไรแปลว่าลบสองคูณลบสองคูณลบสองทั้งหมดสิบตัวทั้งหมดสิบตัวแล้วเจ้าตัวเนี้ยลบคูณกันสิบตัวหนูจะสังเกตว่าเวลาคูณกันคู่ตัวเนี่ยสองตัวมันจะได้บวกสองตัวได้บวกเพราะฉะนั้นเวลามันคู่ตัวคำตอบมันจะออกมาเป็นบวกดังนั้นคำตอบออกมาก็จะเป็นสองยกกำลังสิบประมาณนี้โอเคนะครับตรงนี้คือจุดที่พี่ป๊อปขอย้ำเตือนมากๆเลยสำหรับเด็กม หนึ่งเด็กที่เรียนเรื่องเลขยกกำลังใหม่ๆครับ